กับผมนักเรียนนายร้อยณัฐดนัย เทพบุตรชั้นปีที่สองตอนมทสองเรื่องที่สี่เรื่องการออกคำสั่งยุทธการครับ สวัสดีกำลังพลหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งทุกนาย ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาร่วมปฏิบัติภารกิจ ในการร่วมรบครั้งนี้ สถานการณ์ ของกำลังฝ่ายข้าศึก กำลังฝ่ายข้าศึก ประกอบกำลังประมาณหนึ่งหมวดปืนเล็กทหารราบ ประกอบกำลังจากสองหมู่ปืนเล็ก หนึ่งหมู่ปืนกลหนักและ หนึ่งหมู่คหกสิบเอ็ด การปฏิบัติที่ผ่านมาของข้าศึก ข้าศึกเคลื่อนย้ายลงมาจากบ้านท่ามะปาง เข้ายึดพื้นที่บ้านเขาดิน เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลต่อการรุกไปยังบ้านหนองสองห้อง ของกำลังส่วนใหญ่ต่อไป หนทางการปฏิบัติของข้าศึก อันตรายต่อฝ่ายเราที่สุดก็คือข้าศึกตั้งรับและยึดพื้นที่ กำลังลาดตระเวนและดัดแปลงที่มั่นตั้งรับ และเครื่องกีดขวาง กำลังฝ่ายเรา ภารกิจเจตนารมณ์หน่วยเหนือสองระดับ กองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง เข้าตีในเวลา ยี่สิบศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เต่าควายหกหก เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของ กองพันทหารราบหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่ง หมวดหมายเลขที่หนึ่งกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งเข้าตีในเวลา ยี่สิบศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เต่าควายหกหก เพื่อยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดิน เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุก ของกองพันทหารราบ หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่ง ภารกิจของหน่วยข้างเคียง หมู่หมายเลขที่สอง เป็นความ ส่วนปฏิบัติแตกหัก ของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง ในการตะลุมบอนเข้าที่หมายกอ ร่วมกับหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง ในเวลา ยี่สิบศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เต่าควายหกหก เพื่อเอาชนะการตั้งรับของข้าศึกบริเวณบ้านเขาดินที่พิกัด คิวเบกโรมิโอหนึ่งเก้าสี่เก้าเก้าหก เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุกของกองพันทหารราบ หน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่ง หมู่ปืนเล็กที่สาม เป็นการปฏิบัติเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง ให้การระวังป้องกันทางปีก ทิศเหนือแก่หมู่ปืนกล บริเวณพิกัด คิวเบกโรมิโอ หนึ่งแปดหกเก้าเก้าห้า ในเวลา ยี่สิบ ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ เต่าควาย หกหก เพื่อให้หมู่ปืนกลสามารถสนับสนุนการตะลุมบอลของหมู่ปืนเล็กและหมู่ปืนเล็กที่สองได้อย่างมีประสิทธิภาพ หมู่ปืนกล เป็นการปฏิบัติเพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง
สี่โมงน่าจะเสร็จแล้ว อืม
จัดตั้งฐานยิง
ประมาณน่าจะสักสี่โมงอืม
สนับสนุนให้แก่หมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง และหมู่ปืนเล็กที่สอง ในการเข้าตะลุมบอลที่หมายกอ บริเวณพิกัด คิวเบกโรมิโอ หนึ่งแปดหกเก้าเก้าสี่ ในเวลา ยี่สิบ ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ เต่าควาย หกหก เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูล ต่อการปฏิบัติ ของส่วนแตกหักของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง ในการเข้ายึดที่หมายกอ ภารกิจของเราหมู่ปืนเล็กที่หนึ่งเข้าตีที่หมายกอในเวลา ยี่สิบ ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ เต่าควาย หกหก เพื่อเอาชนะการตั้งรับและยึดครองพื้นที่บริเวณบ้านเขาดินพิกัดคิวเบกโรมิโอ หนึ่งเก้าสี่เก้าหก เพื่อสร้างสภาวะเกื้อกูลในการขยายผลการรุก ของกองพันทหารราบหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นการปฏิบัติของหมู่เรา แนวความคิดในการปฏิบัติ หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งของเราเข้าตะลุมบอลที่หมายกอ โดยเป็นส่วนหนึ่งของหมู่ปืนเล็กที่หนึ่ง เป็นส่วนดำเนินกลยุทธ์ของการเข้าตีโอก เข้าตะลุมบอลที่หมายกอ จากทิศใต้ ร่วมกับหมู่ปืนเล็กที่สองโดยอยู่ทางปีกซ้าย เจตนารมณ์ของผู้บังคับบัญชา ความมุ่งหมายในการปฏิบัติครั้งนี้ ก็คือ เอาชนะการตั้งรับของข้าศึกได้ กิจสำคัญกิจสำคัญยิ่งก็คือ หมู่ของเราสามารถเข้าตะลุมบอลต่อที่หมายกอได้ ผลลัพธ์สุดท้ายที่ต้องการ ต่อข้าศึกคือการเอาชนะ และผลักดันข้าศึกออกจากที่หมายได้ ต่อที่หมายสามารถยึดครองที่หมายได้ก่อนเวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ เต่าควาย หกหก ต่อฝ่ายเรา ไม่มีการสูญเสียจากการยิงต่อฝ่ายเรา หรือฝ่ายเดียวกัน กำลังพลและยุทโธปกรณ์ฝ่ายเราสูญเสียไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพลเรือน ไม่สร้างเงื่อนไขต่อพลเรือนในการปฏิบัติโดยไม่จำเป็น กลยุทธ์ซึ่งกลยุทธ์ของเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ขั้น ขั้นแรกก็คือ ขั้นการวางแผนและเตรียมการ เริ่มต้นเมื่อผู้บังคับหมู่ รับคำสั่งจากผู้บังคับหมวดแล้วเสร็จ สิ้นสุดเมื่อ หมู่เล็กเตรียมเคลื่อนย้ายผ่านจุดออกตี ขั้นต่อไปขั้นการเคลื่อนที่ จะเริ่มต้นเมื่อ เคลื่อนย้ายจากจุดออกตีและสิ้นสุดเมื่อ ปรับรูปขบวนแล้วเสร็จ ขั้นการปฏิบัติหน้าที่หมาย เริ่มต้นเมื่อปรับรูปขบวนแล้วเสร็จ สิ้นสุดเมื่อยึดที่หมายได้ ขั้นการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่ จะเริ่มต้นเมื่อเราสามารถยึดที่หมายได้และสิ้นสุดเมื่อ ผู้บังคับหมู่ รายงานผลการปฏิบัติให้กับผู้บังคับหมวดแล้วเสร็จ ขั้นการเคลื่อนที่ หมู่หมายเลขที่หนึ่งเคลื่อนที่ออกจากจุดออกตีเวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ เป็นส่วนหนึ่งของหมวดปืนเล็กที่หนึ่ง โดยรับผิดชอบเป็นหมู่นำ ด้วยลูกขบวนหมู่แถวตอนเรียงหนึ่ง เทคนิคการเคลื่อนที่ที่หมู่เราจะใช้ก็คือเทคนิคการเคลื่อนที่แบบเดินทาง เมื่อเคลื่อนที่ผ่านจุดแยกหมู่ จะทำการติดตั้งการสื่อสาร ทางสายกับบก.หมวด และเคลื่อนที่ต่อไปยังแนวปรับรูปขบวน
ผู้นำในการประสานงาน ลำดับเหตุการณ์เวลาดังนี้ ผ่านจุดออกตีเวลา
วางกำลังเป็นหมู่หน้ากระดาน โดยที่ชุดยิงกออยู่ทางปีกซ้าย ชุดยิงขออยู่ทางปีกขวา
ปรับรูปขบวนแล้วเสร็จไม่ช้ากว่า
ขั้นการปฏิบัติหน้าที่หมาย หลังจากที่หมู่ปืนกลเปิดฉากการยิง เมื่อได้รับสัญญาณผู้สีแดง เปิดอาวุธ ทุกชนิด การยิงด้วยอัตราเร็วสูงสุด ไปยังที่หมายกอเป็นเวลาหนึ่งนาที จากนั้นเปลี่ยนซองกระสุนและติดดาบปลายปืนให้เรียบร้อย เมื่อได้รับสัญญาณผู้สีเขียว เข้าตะลุมบอลต่อที่หมายร่วมกับหมู่เลขที่สอง วางกำลังเสริมความมั่นคงที่แนวจังหวัดการลุก แต่ละชุดยิง จัดกำลังพลเข้าตรวจค้นและจับกุมเชลย ขั้นการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่ เมื่อสามารถยึดที่หมายได้ ให้วางให้ วางกำลังเสริมความมั่นคง โดยให้ชุดชุดยิงกออยู่ทางปีกซ้าย ชุดยิงขออยู่ทางปีกขวา หัวหน้าชุด สำรวจสถานภาพของกำลังพลอาวุธยุทโธปกรณ์และแจ้งให้ผู้บังคับหมู่ทราบ หลังจากนั้น ดำเนินการปฐมพยาบาลเฉลี่ยกระสุน หรือหากมีการสูญเสีย จัดกำลังพลชุดยิงปฏิบัติหน้าที่ทดแทน และทำการส่งกลับสายแพทย์หากจำเป็น ต่อไปการยิง หมวดคหกสิบร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง
ปฏิบัติตามหลัก
จะทำการยิงสนับสนุนขั้นตอนดังต่อไปนี้
อันดับหนึ่งงด
ขั้นการเคลื่อนที่ก็คือ
สาม
ความเร่งด่วนในการสนับสนุน
ห้าพิทักษ์
เมื่อร้องขอ
การส่งกลับเชลยศึก
จะให้ความเร่งด่วนแก่หมู่เลขที่หนึ่ง หมู่เลขที่สองหมู่ปืนกลและหมู่เลขที่สามตามลำดับ
บ้านหนองสองห้องพิกัด
ขั้นการปฏิบัติหน้าที่หมาย การยิงสนับสนุนกระสุนส่องสว่างเหนือที่หมายก
บ้าน
ณ พิกัด คูเบกโมโนหนึ่งเก้าศูนย์ เก้าเก้าห้า ในนบวกสองชั่วโมง เมื่อมีการปรับรูปขบวนของฝ่ายเราตรวจพบโดยข้าศึก และยิงสนับสนุนเพื่อข่ม ทำร้ายต่อเป้าหมายตามร้องขอ ความเร่งด่วนในการสนับสนุนเมื่อร้องขอ จะ มอบความเร่งด่วนให้แก่หมู่เลขที่หนึ่ง หมู่เลขที่สอง หมู่ปืนกลและหมู่เลขที่สามตามลำดับ
จากแนว
ต่อไปขั้นการเสริมความมั่นคงและการจัดระเบียบใหม่ ความเร่งด่วนในการยิงสนับสนุนเมื่อร้องขอ จะให้ความเร่งด่วนแก่หมู่เลขที่หนึ่งหมู่เลขที่สองหมู่ปืนกล และหมู่เลขที่สามตามลำดับ
ไม่สามารถสั่งการได้
ต่อไปภารกิจของหน่วยรอง
หัวหน้าชุดปืนกและ
หัวหน้าชุดยิงกอ มีหน้าที่ในการควบคุมการเคลื่อนที่และการยิง
ระหว่างการ
ให้เป็นไปตามคำสั่งของผู้บังคับหมู่
ใช้ทางสาย
คนยิงเป็นเล็กกล ยิงต่อเป้าหมายทหารราบเป็นกลุ่มก้อน ยานพาหนะไม่มีหุ้มเกราะ เพื่อข่มหรือทำลายและยิงตามคำสั่งของหัวหน้าชุด
พันเก้าร้อย
คนยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด สี่สิบมิลลิเมตร ยิงทำลายข้าศึกในพื้นที่อับกระสุนและยานพาหนะ และให้การสนับสนุนกระสุนควัน
ตามแผนของ
กระสุนส่องสว่างตามคำสั่งของหัวหน้าชุด
ผบหมวดใช้
พลปืนเล็กคนที่หนึ่ง ให้การยิงอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายเป็นบุคคล และปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นและจับกุมเชลย เพื่อสามารถยึดที่หมายได้ และพร้อมปฏิบัติหน้าที่แทนแทนตำแหน่งอื่นๆหากเกิดการสูญเสีย พลปืนเล็กที่สอง ให้การยิงอย่างแม่นยำต่อเป้าหมายบุคคลอย่างเป็นเช่นกัน ปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้น และจับกุมเชลยเมื่อสามารถยึดที่หมายได้ และพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆหากเกิดการสูญเสีย
ลักษณะสัญญาณ
คำแนะนำในการประสานงาน ลำดับเหตุการณ์และเวลา
เนื่องจากการยิงใช้พลุแดงก็
หมู่ปืนเล็กที่หนึ่งของเราจะผ่านจุดออกตีเวลา
เข้าตะลุมบอนใช้พลุสีเขียว
ยี่สิบศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ต่อคอยหกหก ผ่านจุดแยกหมู่ไม่ช้ากว่านบวกหนึ่งชั่วโมง ปรับรูปขบวนแล้วเสร็จไม่ช้ากว่า นบวกสองชั่วโมง ยึดที่หมายได้ไม่ช้ากว่านบวกสามชั่วโมงก็คือยึดที่หมาย ไม่ช้ากว่าศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ความต้องการในหัวข้อข่าวสารที่สำคัญ ทุกอย่างที่อาจจะส่งผลต่อภารกิจต่อไป เช่น แผนที่โทรศัพท์ แผ่นบริวาร เอกสาร หรือคอมพิวเตอร์ มาตรการควบคุม กำลังพลทุกนายไม่ต้องเป็นห่วงกับมาตรการควบคุม เนื่องจาก ผู้บังคับหมู่จะทำการรายงานหน่วยเหนือเป็นระยะระยะ กำลังพลทุกนายไม่ต้องกังวล กฎการปะทะ เมื่อเกิดการปะทะ ใช้กำลังในการปฏิบัติที่น้อยที่สุด เท่าที่จำเป็นต่อการบรรลุภารกิจ หลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งปลูกสร้างหรือสร้างความเจ็บปวด ให้กับพลเรือนในพื้นที่ ซึ่งข้อนี้ อยากเน้นย้ำกำลังพลทุกนายว่า ควรหลีกเลี่ยง ในการสร้างความบาดเจ็บบาดเจ็บให้กับพลเรือนในพื้นที่ ต่อไป สิ่งของทั่วไปก็คือขบวนสัมภาระของกองร้อยจะอยู่บริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิวเบกโรมิโอหนึ่งแปดเก้า เก้าเจ็ดแปด ตำบลรวบรวมผู้บาดเจ็บบริเวณบ้านหนองสองห้องพิกัด คิวเบกโรมิโอ หนึ่งแปดห้าเก้าเจ็ดแปด ยุทธภัณฑ์และการบริการ สิ่งอุปกรณ์สบหนึ่ง ตามรพจกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่ง สวห้าตามอัตรากระสุนมูลฐาน การส่งกลับสายแพทย์ การส่งกลับ จะใช้ทางพื้นเป็นหลัก แต่เมื่อหากมีความจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉิน ให้ใช้ทางอากาศ การจับกุมเชลย และการ ปฏิบัติตามหลัก คนแยกเงียบเร็วพิทักษ์ก็คือ การส่งกลับเชลย ศึกโดยใช้วิธีการเดินเท้า ขบวนรวบรวมเชลยศึกของกองร้อย ก่อนยึดที่หมายได้จะอยู่บริเวณ บ้านหนองสองห้อง การบังคับบัญชาและการสื่อสาร การบังคับบัญชาเมื่อผ่านจุดออกตีไปแล้ว ผู้บังคับหมู่จะเคลื่อนที่ตาม ยุทธิกอ การสื่อสาร การสื่อสารในการเคลื่อนที่หลักคือทางสายรองปืนกลนำสาร แต่เมื่อหลังจากเริ่มปะทะหลักจะใช้ทางวิทยุ รองปืนกลนำสาร นามเรียกขาน ผู้บังคับหมวดหมายเลขที่หนึ่งจะใช้แม่ทัพ รองผู้บังคับหมวดใช้กุนซือผู้บังคับหมู่ปืนกลใช้เกาทัน ผู้บังคับหมวดหมายเลขที่หนึ่งใช้ขุนศึกศูนย์หนึ่ง ผู้บังคับหมู่หมายเลขที่สองใช้ขุนศึกศูนย์โทผู้บังคับหมู่หมายเลขที่สามใช้ขุนศึกศูนย์สาม สัญญาณบอกฝ่ายสัญลักษณ์ผ้าสี่เหลี่ยมสีเขียวอ่อนทับบริเวณรอบแขนซ้าย เสียงสัญญาณถามจากดาวตอบอาร์มทอง ทัศนสัญญาณถาม เร่งความเร็วตอบหยุดยิง สัญญาณเลื่อนฉากการยิงใช้พลุแดงหนึ่งช่อหรือแจ้งทางวิทยุ สัญญาณเข้าตะลุมบอลใช้พลุสีเขียวหนึ่งช่อ นกหวีดยาวหนึ่งครั้ง สัญญาณยึดที่หมายได้ใช้นกหวีดยาวสามครั้ง มีกำลังพลนายใดสงสัยหรือไม่ ถ้าสงสัยสามารถสอบถามได้เวลานี้ หากไม่มี ขณะนี้เวลาขณะนี้เวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ ให้ทุกส่วนสามารถแยกปฏิบัติได้ ครับ